ร้องไห้เลยไม่ใช่ได้เยอะ
ยิงเข้าสู่ยิงเข้าครับ เข้าตรงไหนลูก
โอ้ห้าเลยเหรอ
ผมเลี่ยนกับ Green Arrow อ่ะ
เขาก็รีบมาแล้วเหมือนกัน
อะไร
ที่สุดทำเวลาได้เร็วที่สุด
ตอนแรก นี่ตอนแรกเราไม่รู้ว่าน้องเหลืออยู่
ท็อปท็อป
เยอะแล้วแบบนี้
ตัวการ์ตูนน่ารักอะ
ใช่ใช่
กลม
และสัตว์
และ
และค้นหาประวัติของผีและสัตว์ประหลาดเหล่านี้ไว้เพื่อนำไปหลอกในช่วงท้ายวันครับ ฐานที่
แมงมุมขยุ้มหัวใจเลย
ยกมือเลย
ได้ปะ
จะได้เข้าไปสำรวจที่มีแมวผีอาศัยอยู่เกณฑ์การให้คะแนนระหว่างอยู่ในวัดแมวผีหาก
นี่คือหลอกหลอกเด็กอะจริง
หยอกเล่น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 
เฮ้ยไม่ใช่ โอ้ยังมีเวลาเล่นด้วย
ขอโทษ
โอ้ยตลกเจอ
ที่ห้องสั่นไหม
ถ้าอยากได้คะแนนจากฐานนี้เราต้องกรี๊ดนะครับ เฮ้ยอย่างเงี้ยกรี๊ดป่ะ
ถือว่าไม่ดีแล้วกัน
ใจแข็งนี้แต่ถือว่าผ่านครับสำหรับฐานสี่วัดแมวผีตอนนี้ทีม
อ๋อคือเขาเฉลยแล้วเหรอว่า
ยังยังยัง
เฉลยแล้วว่า
ให้คนดูเฉลยนะ
ที่ห้าเข้าฐานที่หนึ่ง
นี่อะไร
ที่จริงแล้วที่ไฟกระพริบเซนเซอร์
ไม่เจือนมากเลยอ่ะ
เข้ามา
เจนจริง
อะไร
ผีล่าเลย
มันแน่นอยู่
จับมือผมมา shake hand เลยนะโมตัสสะ ไงล่ะเจอสวดผม สันนิ
สันดิก
โอย
เที่ยวอ่ะ
คือเล็กคือ research อย่างเดียวเลยนะเนี่ย
สาย research
ที่ไทยที่กระบาดนะ
มันมันต้องแบบอะไรวะอะไรวะนี่มันคู่หูก็ฟูจินี่หว่า
เป็นส่วนครับ
เพราะว่าเราไม่เคยปาเชย
คู่ฟิลซิมูเลชั่น
คนรู้ไหม
จะหาเราก่อนเลย
คาใจว่ะ
ผมรู้ผมได้เยอะกว่าเจ็ดได้
เจอผีมาขวัญอ่อนนะครับ มือไม้สั่น
เออนะเรามาหวังคะแนนจากเกมนี้ไม่ใช่หรอเราไม่เอาคะแนนเกมบ้างสิมาหวังคะแนนจากนี้เกิดอะไรขึ้น
คุณได้คะแนน
เรียบร้อย
ว่างี้มีความแตกต่างของ
ผีปวดคอยากไม่ใช่นี่
ดูดูดู
ดูแมงมุม
ก็คือจับแล้วแต่ง
นี่ไงอะไรวะแมงมุมไม่อยู่
ออกมาให้เร็วที่สุดแต่ว่ามันก็อาจจะซ้ำก็อาจจะเป็น
อันนี้ป่ะอ๋อไม่ใช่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 
หรือว่า
กลุ่มนี้ก็น่าจะกลัวนะ
คำถามนี้ที่เงียบที่สุดหรืออะไรประมาณ
กลัวจริงกูกลัวนะ
กูกลัวอยู่แล้วทุกอย่าง
ว้าว
เต็มหลอดไทย
ครับ
พวกเราเดาว่าห้ามห้ามส่งเสียงมั้งหรือไม่ห้าม
วัดเฮลหมี
ประมาณนั้นแล้วก็ด่านที่สองคือมันเป็นปลาธนูไอ้ยิงธนูกับปลาดาวกระจายด่านที่สามเป็นด่านที่เหมือนเหมือนเขาวงกตที่ให้หาทางออกมา ก็อันนั้นโจทย์ก็คือให้หาให้ออกมาให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็ด่านสุดท้ายเนี่ยก็คือฐานนี้เลยที่เนกำลัง research อยู่ก็คือ เป็นการให้ข้อมูลผี
บี จี History
ทำอะไรครับทำอะไรที่หาข้อมูลผีอยู่หรือเปล่าครับหาข้อมูลผีอยู่หรือเปล่าครับผม
ปีศาจจิ้งจอกคือครับตัวไหนครับ
ปีศาจจิ้งจอกคือตัวที่ใช่
เอ้ยนึกว่าไม่ได้ถ่ายอะไรไว้
กลุ่มที่หนึ่งก็คือมาร์คคริสและก็พีมสุนะครับมาร์คคริสปาเข้าเป้าดาวกระจายได้สี่ครับ
มาหน่อยวะ
พีมสุปาดาวกระจายเข้าเป้าไปห้าครับ
ไม่แต่ตอนนี้ทำไมตอนนี้ไม่บวมอะตอนนี้ไม่บวมเลย
คือคือมาขังคือยิงทำไม
ของมาร์คและก็ทีมรวม
เดี๋ยวโป๊
เออวันที่นั่งกันนะ
เออทำไมวะ
สองในการปา
วัดไม่ได้ว่าเร็ว
เมื่อกี้คือแบบโชว์บ้านอยู่
นี้ทำเวลาไปได้ที่สามนาทีห้าสิบหกวินาทีครับ
จะบอก
มาปะ
ได้สิทธิ์ในการตอบคำถามในแต่ละรอบ จะสามารถเลือกตอบผีหรือสัตว์ประหลาดพื้นบ้าน
เลือกตัวเดียวอ่ะพูดอย่าเลยผมตอบไม่รู้จะถูกไหมเนี่ย
ผมเอาผีคอยาวครับ
อุ้ย
โรคุโรคุบิ
ผิด
และเป็นเครื่องเตือนใจว่ากรรมอาจย้อนกลับมาได้ครับ
โอเคครับเรายังเหลือผีและปีศาจอีกสี่ตนให้เลือก
แกล้งคนอื่นมากกว่าสร้างความกลัวครับ
แต่เอาอย่าง
ตอบแล้วตอบผิดด้วยผมขอบัญญัติกฎใหม่ครับ คือยกตอนนี้มันไม่ มันมีอย่างนี้ มีอย่างนี้แล้วมีอย่างนี้ครับ ต้องให้มันเท่ากันครับตอนนี้เอาแบบไหนดีครับ
นี่ไอดอล
สุดมือสุดมือโอเคสุดมือ ต่อไป
ถ้าสุดสุดมือมีใครสู้จังเลย
โอเคครับมีการตอบคำถามผีและปีศาจไปแล้วสองตนนะครับเหลืออีกสามตนนะครับที่จะตอบได้ เตรียม ยกมือครับ โอเค ตอนนี้กล้องบอกเราว่า
เขาเป็น
ชาย ซูชิงโมะถูกเล่าเพียงว่าเป็นปีศาจแมงมุมยักษ์ที่ซุ่มโจมตีเหยื่ออย่างดุร้ายครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
ไม่ใช่ปีศาจคนละทาง
ไม่ใช่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แมงมุมผู้หญิง ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ภาษาไทยอะไรครับอยากใช้
ขยุ่มหัวใจมากเลยขยุ่มหัวใจไม่รู้มีขยุ่มใจจริงๆแต่ว่ามันมีขยุ่มใจขึ้นมาแรกขยุ่มใจเลย ผมก็งงว่าทำไมมันจักจี้ออกมาเพื่อชื่อชื่อผีอะไรวะเนี่ยแล้วก็ดื้อ
ที่มันอ่าเป็นเนี่ยก็คือไอ้กัปปะเนี่ยมันชอบเล่นซูซูโม่ชอบเล่นหมากรุกปกติถ้าเกิดมันขึ้นมาบนบกเนี่ยกัปปะก็จะหมดแรงอ่อนแรงเขาเลยต้องมีน้ำอยู่บนหัวตลอดเวลาจะได้แบบว่าไม่ตายนะไม่ตุยไปซึ่งซึ่งเวลาแข่งซูโม่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราก้มหัวลงให้กันเนี่ยน้ำในหัวของกัปปะก็จะเป็นออกมาแล้วหลังจากนั้นกัปปะมันก็จะเป็นมิตรกับเราคอยช่วยเหลือเราต่างๆกัปปะเนี่ยเขาบอกว่าชอบกินชอบกินแตงกวาชอบกินแตงกวาเป็นอาหารแล้วก็เลยก็เลยมีก็เลยมีอาหารญี่ปุ่นชื่อหนึ่งที่ว่ากัปปะมากิเป็นแบบเป็นเหมือนซูชิโร่
ไว้ข้ามสัตว์เลยว่ะ
ประมาณนี้
แต่เขาลืมเรื่องนึงเขาน่าจะมีสนใจบ้างแหละ
บัสเมน
มีอะไรนิ่งๆเกินเลยแค่ได้ไปห้าสิบสี่คะแนนได้แก่
สองห้าเลย
ใช่
แล้วก็กลุ่มที่ได้อันดับที่สี่ครับได้แก่ได้ไปห้าสิบเก้าคะแนนคือ ทีมสอง
ใช่ไหม
เริ่มตุ๋ยนะ
เรื่องเจ็ดสองสอง
เริ่มตุ๋ย เริ่มตุ๋ยแล้ว
ตื่นมาแล้วก็ลงมาตอนเช้าเนี่ยต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุดใช่ไหมไม่ใช่ว่ารอ ถ้าวันเราปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตา
reaction เลยตรงเนี้ย
ผมไม่ยอมมีคนโดนทำต่อเลย
อะไรวะ
ผมไม่รู้
อะไรวะ